การที่คนไทยเรามีพระพุทธรูปประจำวันเกิดอยู่แปดปางนั้น เนื่องจากวันพุธมีความพิเศษผิดจากวันอื่น พิเศษอย่างไร ก็วันอื่นเขามีพระพุทธรูปประจำวันเกิดแค่หนึ่งปาง แต่เฉพาะวันพุธนั้นมีสองปาง โดยแยกเป็นวันพุธกลางวันกับวันพุธกลางคืน คติความเชื่อเรื่องการบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิดแปดปางนี้เกิดจากการผสมผสานกับความเชื่อทางโหราศาสตร์แบบไทยๆ แต่ในคลิปนี้จะขอกล่าวถึงพระพุทธรูปเก้าปาง ซึ่งเป็นที่ยอมรับตามหลักสากล เนื่องจากดินแดนที่มีการบูชาพระพุทธรูปเพื่อเป็นที่ระลึกแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมิได้มีแต่เฉพาะในประเทศของเราเท่านั้น ต่อไปนี้จะเป็นข้อความที่คัดย่อจากหนังสือตำนานพุทธเจดีย์สยาม ซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุ่มพระสนมเอก เป็นหนังสือที่พิมพ์ขึ้นเนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพเจ้าจอมมารดาชุ่มเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เกิดมีพระพุทธรูปขึ้นเป็นปฐมเมื่อราวพุทธศักราช สี่ร้อย เพราะพวกโยนกเป็นเชื้อสายฝรั่งชาติกรีก พวกกรีกนั้นเมื่ออยู่บ้านเมืองเดิมในยุโรปมีประเพณีทำเทวรูปขึ้นไว้สักการะบูชา เมื่อมาอยู่ในอินเดียชั้นเดิมก็มาสร้างเทวรูปอย่างฝรั่งขึ้นบูชาตามศาสนาเดิม ครั้นเข้ารีตถือพระพุทธศาสนาความนิยมประเพณีเดิมติดมาจึงคิดสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักการะบูชาจึงเกิดมีพระพุทธรูปขึ้นในคันธรราชก่อนที่อื่นด้วยประการฉนี้ ว่าตามที่สังเกต พระพุทธรูปฝีมือช่างโยนกซึ่งยังมีปรากฏอยู่กริยาท่าทางพระพุทธรูปนั้นพวกช่างโยนกได้ตั้งแบบไว้แล้วเก้าปางคือ หนึ่ง ปางสมาธิ ทำเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ วางพระหัตถ์ขวาเหนือพระหัตถ์ซ้ายหงายซ้อนกันที่หน้าตักหมายเรื่องพระพุทธประวัติตรงตรัสรู้พระโพธิญาณเครื่องประกอบมักทำเป็นรูปเทวดาห้อมล้อม สอง ปางมารวิชัย ทำเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเหมือนปางสมาธิแต่พระหัตถ์เบื้องขวาวางคว่ำที่พระเพลา ปลายนิ้วพระหัตถ์ชี้ลงแผ่นดิน หมายถึงเรื่องพระพุทธประวัติเมื่อทรงอ้างพระธรณีเป็นพยานแก่พญามาร เครื่องประกอบมักทำเป็นรูปยักษ์มารหรือนางมาร สาม ปางปฐมเทศนา ทำเป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิก็มี นั่งห้อยพระบาทเช่นนั่งเก้าอี้ก็มี เครื่องหมายเป็นสำคัญอยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาทำนิ้วพระหัตถ์กรีดเป็นวงกลมเป็นเครื่องหมายว่าพระธรรมจักร ส่วนพระหัตถ์เบื้องซ้ายนั้นทำประคองพระหัตถ์เบื้องขวาบ้างวางบนพระเพลาบ้างถือชายจีวรบ้างไม่ยุติ เครื่องประกอบมักทำรูปวงล้อธรรมจักรกับรูปกวางในมฤคทายวันไว้ตรงพุทธบัลลังก์และบางทีมีรูปพระเบญจวัคคีย์กับรูปเทวดาด้วย พระพุทธรูปปางทรงเทศนาที่อื่นทำพระหัตถ์เช่นว่ามาเหมือนกันเปลี่ยนแต่เครื่องประกอบไปตามเรื่องพระพุทธรูปปางนี้ที่ไทยเราเอามาสมมุติเรียกว่าพระคันธรราชสำหรับขอฝน สี่ ปางอุ้มบาท ทำนั่งขัดสมาธิอย่างปางสมาธิแต่พระหัตถ์ทั้งสองประคองถือบาตร ห้า ปางประทานอภัยซึ่งน่าจะเรียกว่าปางโปรดสัตว์ ยกพระหัตถ์เบื้องขวาตั้ง หันฝ่าพระหัตถ์ไปข้างหน้าอย่างที่เรามักเรียกว่าพระห้ามญาติ ส่วนพระองค์ทำเป็นพระยืนก็มี เดินก็มี นั่งขัดสมาธิก็มี หก ปางประทานพร ทำห้อยพระหัตถ์เบื้องขวา หันฝ่าพระหัตถ์ไปข้างหน้าเป็นเครื่องหมาย แต่ส่วนพระองค์พระพุทธรูปนั้นทำนั่งขัดสมาธิก็มี ยืนก็มี เดินก็มีไม่ยุติ เจ็ด ปางมหาปาฏิหาริย์ คือยมกะปาฏิหาริย์ทำดอกบัวรองพระพุทธรูปเป็นเครื่องหมายแต่มาถึงชั้นช่างชาวมคธราชชอบทำดอกบัวรองพระพุทธรูปปางอื่นๆต่อไปอีกจึงเลยเกิดเป็นแบบมีบัวหงายบัวคว่ำรองพระพุทธรูปแทบทุกอย่าง ส่วนพระพุทธรูปปางมหาปาฏิหาริย์นั้นทำนั่งก็มียืนก็มี พระหัตถ์มักทำเช่นเดียวกับปางปฐมเทศนา แปด ปางลีลา ทำเป็นพระพุทธรูปอาการกำลังก้าวพระบาททรงพระดำเนิน เก้า ปางปรินิพพาน ทำเป็นพระพุทธรูปบรรทม ตะแคงเบื้องขวาอย่างที่เรามักเรียกกันว่าพระนอนหรือพระไสยา นอกจากพระพุทธรูปเก้าปาง ดังที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงกล่าวถึงในที่นี้แล้วปัจจุบันเกิดมีพระพุทธรูปปางขึ้นอีกหลายชนิดตามคติและศรัทธาที่หลากหลายเฉพาะในประเทศไทยเราตอนนี้ก็มีถึงสี่สิบกว่าปางเลยเชียวครับ ในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ผมขอนำคติธรรม ที่พระสว่างกัลยาโณพระอาจารย์ในโครงการวิปัสสนากรรมฐานพระวัดป่าได้แสดงณอาคารธรรมนิเวศของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาฝากท่านเพื่อเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธรูป
พุทธานุสติ พุทธานุสติ ให้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ถ้าคนไหนจิตใจไม่ผ่องใสจริงๆแล้วนึกไม่ออกนะ ไม่เคยศึกษาเรื่องพุทธประวัติ ไม่เคยได้ยินธรรมะจากครูบาอาจารย์เราจะนึกไม่ออก ถ้าเรานึกถึงพระพุทธรูปนี่คือพระพุทธรูป งามก็ได้แค่งามในตาแต่จะไม่อิ่มในใจเลยแหละ แต่ถ้าเรานึกถึงพระคุณ ที่มีอยู่ คุณของพระพุทธเจ้าจริงๆท่านก็บอกว่ามีอยู่สามถ้ารวมลงมา พระปัญญาคุณ ท่านมีปัญญามากมาก จนสามารถตรัสรู้ธรรมด้วยตนเองได้ และธรรมที่ตรัสรู้แล้วนี่สามารถหยิบยกขึ้นมาสอนเวไนยสัตว์ได้ สองพระเมตตาคุณ เมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ บอกไม่ได้ว่าจะขนาดไหนมาก ท่าน สั่งสอนเวไนยสัตว์ด้วยความทุ่มเท พระบริสุทธิ์ที่คุณ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มี เออพอนึกไปยิ่งนึกยิ่งเคารพยิ่งนึกยิ่งเคารพ เออบางทีนั่งอยู่ใต้โคนต้นไม้บางทีนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวไม่ใช่ร้องไห้เพราะทุกข์นะ แต่ร้องไห้เพราะนึกถึงคุณพระพุทธเจ้านี่แหละเออมันอิ่มเอิบเหลือเกิน